กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะของวันที่หนึ่งธันวาพี่น้อง นะครับ หนึ่งธันวาสองห้าหกหกพี่น้อง นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยเฮาพี่น้องอะมาเบิ่งวันที่กันพี่น้องวันที่พี่น้อง วันที่ วันที่หนึ่งทคพี่น้องทคคือว่าธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อสองห้า หกหกพี่น้อง นะครับ สองห้าหกหกเด้อพี่น้อง นะครับ วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกรัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย รัฐบาล ไทย รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> รัฐบาลไทยพี่น้อง พ่อใจดี สิฟันให้ สาม ตัวเม็ดเดียวแข็งๆเลยพี่น้อง นะครับจัดให้สามตัวเม็ดเดียวแข็งๆเลยพี่น้อง นะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้อง แนวทางพ่อใจดีมีเข่ามีหลุด มีพลาดใดกันทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้อง ทุกสำนักทุกอาจารย์ให้หลายคู่หลายหางพี่น้องแต่พ่อใจดีให้หางเดียว แขนแขน เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง นะครับ นะครับ บ่ให้คิดหลายพี่น้อง บ่ให้คิดหลายว่าต้องตัวนั่นตัวนี้ บ่ให้ว่าพี่น้อง เอาสนิทว่าง่ายๆ เบิ่งง่ายๆพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งง่ายๆดูกันง่ายๆเนาะ นะครับเบิ่งง่ายๆดูกันง่ายๆ บ่ต้องไปคิดหลายว่าตัวนั่นตัวนี้บ่สิออกตัวนี้เด่นให้แน่ก็บ่ว่ามีตัวเดียวแขนๆพี่น้องนะครับเนาะวิ่ง วิ่งก็บ่วิ่งลูดก็บ่ลูดพี่น้องเอาเป็นตัวหางเดียวแขนๆโลดพี่น้อง นะครับเนาะ เอาจังซี่ไปโลดพี่น้องง่ายๆบ่ต้องมาคุ้มกันบ่ต้องมาว่าเอาเด่นแน่ครับอันนี้แน่ครับบ่ต้องครับพี่น้องเอาเม็ดเดียวแขนๆพี่น้อง นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง นะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง นะครับเนาะ พี่น้องมักกะจัดพี่น้องนะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ดเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้อง นะครับ เอามาเบิ่งส่วนสองตัวล่างพี่น้อง สองตัวล่างคือหยังพี่น้องนะครับ สองตัวล่างพี่น้องอ่ะล่างพี่น้อง อันนี้บนพี่น้องนี่บนเด้อ บน อันนี้ล่าง ล่างนี่ก็เม็ดเดียวพี่น้อง เม็ดเดียวแขนแขนพี่น้อง บ่มีแนวสิมาป่นบ่มีแนวสิมา ให้นั่นนี่นี่พี่น้องบ่เว้าหลายพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ห่างพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางพี่น้องของพ่อใจดีพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งกันล่าง ให้หยังพี่น้อง นะครับ ล่างแม่นหยังพี่น้อง นะครับ ล่างคือ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันคือแนวทาง เอามาฝากพี่ตอนน้องเอามาให้พี่ให้น้อง พิจารณา เพื่อเป็นแนวทาง หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดี เนี่ยพี่น้อง นี่ของพ่อใจดีพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกับขัดกะพานพี่น้อง บ่มีผู้ใด ทราบได้บ่มีผู้ใดรู้จักมาก่อน บ่มีผู้ใดรู้ก่อนว่าแนวทาง สิออกตัวนั้นตัวนี้ จริงแท้ พี่น้องบ่มีทุกคนมีสูตรมีคำนวณ มีหาช่องทาง ที่น่ามาที่ว่าน่าลงทุนพี่น้อง แล้วก็เอามานำเสนอพี่เสนอน้องเท่านั้นพี่น้อง บ่มีผู้ใดคาดไว้บ่มีผู้ใดการันตีได้ว่ามาแน่นอนถูกแน่นอนเท่านั้นเท่านี้บ่มีพี่น้อง นะครับอันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อ มันเป็นแค่แนวทางวิทยาทานที่เฮาบวกลบคูณหาร ตามที่อาจารย์เพิ่นเสี่ยมสอนมาพี่น้อง เนาะเอาหลักแสนหลัก สิบ หรือว่าเอาหลักร้อย หลักพัน มาบวกลบคูณหารกันพี่น้องแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตรพ่อใจดีได้พิจารณา ได้คำนวณ มั่นใจแล้ว ถูกใจแล้ว แม่นแท้แล้ว จังคอยเอามานำเสนอพี่เสนอน้อง ให้พี่ให้น้องได้พิจารณากันพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางพ่อใจดีพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกหกรัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทยพี่น้องพ่อใจดีฟันเม็ดเดียวแขนแขน คือหมกหวกนี่พี่น้องนะครับแขนแขนคือหมกหวกนี่พี่น้องนะครับสี่หนึ่งเจ็ดพี่น้อง เลขล่างก็คือกันพี่น้องเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้อง ศูนย์ห้าพี่น้องนะครับนี่คือละครับคือของแท้ของจริง ที่บ่ถิ่ม เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ถิ่มพ่อใจดีพี่น้อง พี่น้องภายในสามตัวนี้พี่น้องภายในสามตัวนี้พี่น้องสิไปตัดเล่นพ่อใจดีก็บ่ว่า เนาะพี่น้องเนาะสิไปตัดเล่น สิเล่นจักหางจักอันใดก็แล้วแต่แล้วแต่พี่แต่น้องมัก แต่พ่อใจดีก็คือมัก ตัวนี้แหละพี่น้อง นะครับ เฮ็ดจังไดก็มีสี่กับเจ็ด มีหนึ่งกับสี่มีสี่กับหนึ่งพี่น้อง นะครับ มันก็เลยเป็นตัวเด่นพี่น้อง เป็นตัวที่สวยงามเป็นตัวที่แข็งแรงเป็นตัวที่น่าลงทุน เป็นตัวที่สิพาเฮา มีเงินมีคำ เป็นกอบเป็นกำพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาไว้จำเอาไว้นี่คือโค้งสุดท้ายพี่น้อง นะครับให้ไปแล้วคือว่าจบพี่น้องบ่มีอีกแล้วพี่น้องนะครับถ้ามีก็คือว่าของปลอมเฟซปลอมพี่น้อง นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ